มาต่อ part สองกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวขอลดเสียงก่อนนะเดี๋ยว ท่านผู้ชมหูแตกนะฮะ โอเคแค่นี้พอแล้วก็นะ ไปแล้ว เฮียแม่งเร็วขึ้นด้วย ยากมากโอ้ เอ้ย ไม่เป็นไรเอาไหม ไปไปไปเร็ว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  เด็กแว้นวบฟาบ นี่เกือบไปแล้ว วับเอ้ย ปึ๊บ แม่งกดไม่ค่อยไปไม่รู้เป็นที่อะไร เครื่องมันกากนะฮะไม่เข้าใจโหน่ารักจังเลยหมีน้อย จะมาอยู่ในประสบการณ์น่าขนหัวลุกขนาดนี้อึ๊บ อุ้ม เฮียหัวเราะหาพ่อ ตัดได้เหลือสองชีวิตละ ช่างแม่งกันแค่กล่องอันเดียว ไอ้แม่งเก็บกล่องครบครบกล่องแล้วครับ โอ้ สงสัยต้องกระโดดข้ามนะฮะ วิธีนี้แม่งไม่ work ไปแล้ว โอ้โห เฮียเอ้ยแม่งเมื่อไหร่จะผ่านวะเนี่ยตายหมดแล้วกูชีวิต เออหมดละชีวิตกู อันนี้ผมก็ save ไว้แล้วนะฮะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลา ถึงจะบอกว่ามันกากก็เถอะนะแต่ว่ามันก็เสียเวลานั่นแหละ ก็ ก็ยอมยอมกันไปหน่อยเนาะ ข้ามแม่งโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกือบแล้วฟ้าบฟ้าบเอ้ยเจ้าแม่งเลย ต้องชนข้างๆแม่งไม่งั้น ไม่ได้ ฮึบ ฮึบนี่เบรกเบรกโอ้ยจบเลย จบเลยเหี้ย เริ่มใหม่ โหลด stage ก่อน โอเค เอามันอยู่ part นี้วะเนี่ยเอา ลืม save ชิบหาย โอ้ ไม่เป็นไรเล่นใหม่ก็ได้ โอเคเคยผ่านมาแล้วนะ เนะว่า เขาออกมาแล้ว เขาออกมาแล้ว อยู่หน้าบ้าน โอ้ยดูดิทำสมาธิเสียหมดเลย อุตส่าห์มาตั้งไกล ร่วงเลย โอ้ย จะกูกระโดดนั่ง จะยากไปไหน ความจำกู ไหวพริบไม่ค่อยมีพอดีว่า นะเครื่องก็ไม่ดีไอ้นู่นก็ สมองก็ไม่ดีด้วย ไม่ค่อยอยากเสียงดังเดี๋ยวคนในบ้านหาว่ากูบ้านั่นเห็นไหมลงอย่างเงี้ยเออช่างแม่ง ได้ไปกี่ตัวเอง เอาอยู่นั่นแหละ มันกากนะ ไปแล้ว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  โถ่เอ้ยไม่ได้ว่ะเป็นอะไรวะ มันต้องคว่ำไว้ด้วย โฟร์ ชึบ ทำมาไวจังวะโฟร์เป็นไงล่ะเฮ้ยแฟบแฟบ ไม่ใช่แฟบไม่ใช่แฟบ ยังไม่มีเวลาดูแฟบตอนนี้อึ๊บ ปึ๊บฟ้าบกระโดดแล้วไงต่อมันก็ไปตรงนี้ ปึ๊บเอ้ยหมอไปดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตายหรอกเออเข้าละ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเซตตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่าทีหลังไปละ ต่อเลยครับยาวๆเคลียร์เลยมาเริ่มเล่นใหม่โอ้โห ฮึบ ครับ ฮึบโอ้โห แหมหัวเราะใส่กูด้วย เหี้ย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เฮ้ยเดี๋ยวรู้เลยเฮียโดนถูมามันคนโรคจิตเลย ฮ่อ อึ๊บ โอ้ เหี้ยดิฟผิดทาง เหลือสองแล้ว แม่งไม่ผ่านสักทีเฮียแล้ววะ ยากชิบหายเลย ครับ ว้าว อึ๊บ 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 เองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอจำระยะทางก่อนเฮียแม่งเอ้ย เพิ่งตื่นนะต้องเข้าใจหน่อย คนกะดึก กะตอนกลางวันไม่มีฮะ นี่นี่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แล้วก็เลี้ยวเออได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยจะปุ๊บอืม จะปึ๊บ โอ้โหผ่านสักที โอ้โห ยอด ตั้งแต่ไม่ได้กล่องอ่ะโอ้โหเซ็งที่หายเลยช่างแม่ง ไปกันต่อไป